มีคนเคยขอวิธีการทำน้ำพริกน้ำส้มที่กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรกันค่ะ วิธีขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
พริกแดงจินดา แล้วก็พริกสีเขียวก็กระเทียมคั่วค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อย นี่น้ำส้มสายชู เกลือ ค่ะ นี่ ให้คน นี่ คนไปแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปอีก หมักไว้นะคะนี่
เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมทานได้เลย เก็บไว้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ วันนี้ที่บ้านต้มเนื้อตุ๋นไว้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ต้นหอมและชีฝรั่งไว้โรยหน้านะคะ วันนี้ที่บ้านมีแต่กะหล่ำก็เลยมีกะหล่ำลวกค่ะ เส้นเป็นเส้นหมี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทานกับเส้นหมี่อร่อยนะคะ เนื้อนี่ตุ๋นเอาไว้นาน สาม ชั่วโมงเปื่อยแน่นอนค่ะ มีเลือดด้วยนะคะ เพิ่มความเข้มข้น จะใส่ลงไปในหม้อเลย หรือจะทำแบบนี้ก็เข้มข้นเหมือนกันค่ะ ลวกผ้าคีริ้วเอาไว้ของโปรดเลยค่ะ นี่ค่ะเคล็ดลับความอร่อย น้ำพริกน้ำส้มค่ะ ปรุงเครื่องปรุงอีกนิดนึง ชอบเผ็ดก็ใส่ไปอีกเยอะเลยนะคะ น้ำตาลน้ำปลา ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ผักโรย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ชามนี้คุณแม่บอกว่าให้ห้าสิบบาทพอค่ะ กินให้อิ่มเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านทำเอง อิ่มแล้วก็อร่อย ฝีมือคุณนายแม่ค่ะ